จ้าจ๋า จ้าจ๋า จ้าเอ๋ ใครวะ ใช่ปะ มันน่ารักนะเนี่ยจ้าจ๋าเนี่ย คิดถึงจ้าจ๋ามาหาจ้าจ๋า
ป้าเดี๋ยวก็โดนลักมัวเต็มเพลินอยู่นั่นแหละ
มันเข้ากับน้อย <laughs> มันเข้ากับน้อยอาบน้ำปะอาบน้ำไหมอาบน้ำไหม
ตัดตอนไหนได้
อาบน้ำไหมจ้าจ๋า จ้าจ๋า จ้าจ๋า
จ้าหันหน้ามานี่
หันหน้ามาดิ มองกล้องสิ
มันก็มันก็
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานเพิ่นไปเอาใหม่อยู่อะไร <laughs> อยู่ภาษาเพิ่นหอบ หอบลิ้นหอยเลย ลิ้นห้อยเลยลิ้นห้อยเลยเมื่อวานอ่ะเมื่อวานลิ้นห้อยเลยนะ
เพื่อแตก ครับ
อย่าไปแงะห้องเดี๋ยวลูกตา
ใช่ไหมจ๊ะจ๋า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสิอ่ะยิ้มหน่อยสิ
ยิ้ม
ตาสวดออก
อ่ะเจ๊จ๋าอ่ะเจ๊จ๋ากินข้าวไหม
กินข้าวไหมกินไก่ไหมเย็นนี้ซื้อไก่มาให้กินกินไหม
จ้ากินข้าวไหม
ตาสวดออก
อย่าดื้อสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นอนละนอนละ
ตาตาโลโล่หรือตาฟัดไปสวด
ตรงนี้มันเย็นนะ
จ๋าหันหน้ามานี่จ๋า
ตรงนี้เย็นบ่จ๊ะจ๋าตรงนี้เย็นบ่
จ๋าหันหน้ามานี่เอ้ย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 
คันหมัดมัน
มาตรงนี้ดอกมาทาง
ไม่มีเหรอ ไม่มีหมัดเลยเหรอ ลิ้นก็ใหญ่ไหน กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยังวะ ฮะกินข้าวหรือยังวะ จ๊ะจ๋าเอ้ย เมินอีกมันเมิน
จ๋า อาจ๊ะ อาจ๊ะ อาจ๊ะเอ้ย
จ้าจ๋าเอ้ย
ที่หลับตาง่วงนอนเลยง่วงนอนเลยเหรอ
ง่วงนอนเหรอเล่นด้วยไม่เล่นด้วยเลยนะไม่เล่นด้วยเลยนะ
มันยังไม่เคยกินเดี๋ยวมันจะเลือกเองได้ทำไง
จ้าจ๋า
ก็เอาขวางก็ได้
เออ
จ๋า
ไหน
เอาไม้ขวางไว้ก่อนขวางเฉยๆนะ
ไหนไหนพี่แนนพูดด้วยเลยพูดด้วยสิไหนพี่แนนไหนพี่แนน
ให้มันรู้เส้นก่อน
หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
ตกจากตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่ใช่เราไม่ต้องยึดติดแล้วพ่อเอาแค่
หันหน้าหาพี่แนนนี่ หาพี่แนน
หันหน้ามาดิ
ขวางให้มันเข้าไปรู้รู้รู้ว่ามันเข้าคอกไหนก็จบเลย
จ๋า หันหน้ามาหาหน่อย
หน้าตัวนี้มา
หันหน้ามาหาหน่อย
หันหน้ามาหันหน้านี่เป็นมินน้อง
มันเข้ากลมน้อยไปแล้ว
ตัดออกเลย
เห็ดน้องเห็ดน้อง
มาให้อาหารอ่ะ
มันเลยทำเอง
มันเนี่ย
มันให้อาหาร
กำลังทำคอกควาย
ไม่รู้แล้ว
<laughs> คอกงัวคอกควายจ้ะ
มันก็
มันกลับดักตัวมันเองนะ
มันก็มีเปลี่ยนกันสลับกันน่ะเนาะ
มื้อนี้เฮาก็สิรับไอ้ควายดอนมาอยู่นำ
กลับดักตัวมันเอง
สงสารเพิ่น
รับผิดชอบเลย
สิขายถิ่มก็สงสารฝากเพิ่นเลี้ยงไว้
ก็เขาอยู่บ้านตลอดเนาะ
เอาเพิ่นมาเลี้ยงดีกว่าเนาะ
เข้าจนก็เกียร์เขาก็ต้องไปเนาะ
เออเราตอนบ่ายเราก็ไปแล้วช่วยดูตอนเช้าตอนคืนแล้วก็เป็นยามเฝ้าบ้าน
เยต้อไม่เอาหรอก รอหน้าตาดี
จ๊ะจ๋า มองอะไร จ๊ะจ๋ามองอะไร มองอะไรมองอะไร
ให้น้ำแข็งที่เอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งพอลุงดิ
ชอบหนีเลยชอบหนี
เอาน้ำแข็งพอลุงดิ